สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูพิชาธรเผือกชวัยนะครับหรือคุณครูอาร์ตนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับโดยหัวข้อในวันนี้นะครับที่เราจะมาเรียนกันนะครับเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการสร้างเสริมนะครับความปลอดภัยนะครับในชุมชนเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับเรียนในคาบนี้แล้วนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องได้รับนะครับนักเรียนจะสามารถนะครับวางแผนกำหนดแนวทางลดอุบัติเหตุนะครับและสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนได้นะครับ โดยมีจุดประสงค์นะครับในการเรียนรู้ทั้งหมดสี่ข้อนะครับได้แก่หนึ่งนะครับอธิบายการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชน เพื่อป้องกันภัยธรรมชาตินะครับสองวิเคราะห์และวางแผนการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนนะครับเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติครับ สามการจำลองสถานการณ์การป้องกันภัยธรรมชาติครับและสี่สุดท้ายคือเห็นความสำคัญการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติครับโดยนะครับในชั่วโมงที่แล้วนะครับนักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับการป้องกันภัยในชุมชนของตัวเองไปแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับภัยธรรมชาตินะครับที่สามารถนะครับทำให้ชุมชนเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับโดยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีภัยธรรมชาติอะไรบ้างนะครับ ภาพที่หนึ่งเลยนะครับให้นักเรียนสังเกตดูนะครับก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับมีน้ำท่วมนะครับอยู่ในภาพนั่นเองนะครับอยู่ในชุมชนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันก่อนนะครับ ภาพที่สองนะครับ ก็เป็นภาพนะครับเกี่ยวกับความเสียหายนะครับจากการเกิดแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับนักเรียนอันนี้ก็คือภาพที่สองเนาะเดี๋ยวเรามาดูภาพที่สามกันครับ โอเคครับภาพที่สามนะครับก็ยังเป็นเกี่ยวกับการเกิดนะครับแผ่นดินไหวอยู่นะครับในชุมชนเนาะก็อาจจะทำให้บ้านเรือนนะครับเสียหายอาจจะทำให้พื้นที่นะครับเสียหายได้เนาะพื้นถนนอะไรพวกนี้ก็จะเสียหายนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพที่สี่นะครับเป็นภาพสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ก็เป็นภาพเกี่ยวกับอุทกภัยอยู่นะครับก็เป็นน้ำท่วมเนาะในพื้นที่ชุมชนนั่นเองนะครับและในวันนี้นะครับนักเรียนเรานะครับจะมาร่วมนะครับเรียนกันในเรื่องของการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนนะครับเพื่อป้องกันภัยธรรมชาตินะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยจะสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนคุณครูอาร์ตจะมีคำถามนะครับถามนักเรียนก่อนเลยว่านักเรียนเนี่ยเคยมีนะประสบการณ์เกี่ยวกับภัยธรรมชาติหรือไม่นะครับและเป็นภัยธรรมชาติในรูปแบบใดนะครับเดี๋ยวให้เวลาเรานึกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะบางคนก็อาจจะเคยเจอภัยธรรมชาตินะครับอาจจะเป็นน้ำท่วมนะครับแต่ถ้าเป็นพวกแผ่นดินไหวเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแผ่นดินไหวที่รุนแรงนะครับส่วนใหญ่ก็จะได้รับเกี่ยวกับอุทกภัยเป็นส่วนมากนะครับหรือใครบ้านติดชายฝั่งอะไรเงี้ยก็จะเจอเคยเจอสึนามิก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามข้อต่อไปกันครับ คำถามข้อต่อไปนะครับถ้านักเรียนเนี่ย เคยนะครับได้รับความเสียหายอะไรบ้างนะครับจากภัยธรรมชาติอ่ะเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะหลายๆคนที่เจอพวกน้ำท่วมหรือสึนามินะครับก็อาจจะทำให้บ้านเรือนของเราเสียหายนะครับหรือว่าโครงสร้างต่างๆของบ้านหรือเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านเสียหายเนาะหรือว่าอาจจะมีทรัพย์สินที่สูญหายไปด้วยนะครับจากอุทกภัยนั่นเองนะครับ คำถามข้อต่อมานะครับ สิ่งใดนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการป้องกันอันตรายนะครับจากภัยธรรมชาติอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้เวลานักเรียนคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะโอเคเก่งมากครับนักเรียนสิ่งสำคัญที่สุดในการป้องกันนะครับอันตรายจากภัยธรรมชาติเนาะคือการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อสร้างเสริมนะครับความปลอดภัยนะครับในชุมชนเพื่อป้องกันเจ้าตัวภัยธรรมชาตินั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับว่ามีการสร้างเสริมในรูปแบบไหนบ้างนะครับ โอเคครับเขาบอกว่าการสร้างเสริมนะครับความปลอดภัยในชุมชนนะครับเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติเนี่ยจะส่งผลนะครับหรือจะต้องนะครับมีการเตรียมนะครับความพร้อมเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติในชุมชนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันเรียนรู้นะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนาะเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติในชุมชนนะครับไปพร้อมๆกันเลยครับ การเตรียมความพร้อมนะครับแบบที่หนึ่งนะครับก็คือกระตุ้นนะครับให้คนในชุมชนเนี่ยเกิดความตระหนักและมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานะครับความเสี่ยงภัยนะครับนักเรียนเนี่ยคิดว่านะครับการกระตุ้นคนในชุมชนนะครับให้เกิดความตระหนักและมีส่วนร่วมเนี่ยสามารถทำได้ยังไงบ้างครับเดี๋ยวให้เวลาเราคิดแป๊บนึง อ่ะโอเคครับนักเรียนเก่งมากนะครับเมื่อกี้คุณครูได้ยินเพื่อนๆตอบมาแล้วนะครับก็คือสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเนาะการพยากรณ์อากาศนะครับและก็การแจ้งเตือนจากทางราชการได้พอจะมีความคิดอื่นๆอีกไหมที่ช่วยกระตุ้นนะครับและมีส่วนร่วมอ่ะเดี๋ยวให้เวลาคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับนักเรียนเก่งมากเพื่อนก็บอกมาว่ามีการวิเคราะห์นะครับพื้นที่ใดเนี่ยที่มีการเสี่ยงภัยนะครับครอบครัวใดจะได้รับความเดือดร้อนเนาะสถานที่ใดบ้างที่จะได้รับความเสียหายนะครับก็ให้เราลองวิเคราะห์ดูนะครับ มาสู่การเตรียมพร้อมนะครับเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติในชุมชนแบบที่สองนะครับนักเรียนพอจะทราบไหมว่าเขาสามารถนะครับสร้างระบบข้อมูลและแผนป้องกันนะครับและบรรเทาสาธารณภัยในชุมชนนะครับเพื่อนำข้อมูลนะครับไปจัดทำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของชุมชนได้อย่างไรบ้างครับพอทราบไหมอ่ะเดี๋ยวให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคเห็นเมื่อกี้เพื่อนตอบมานะครับอันที่หนึ่งเลยคือสำรวจนะครับข้อมูลพื้นฐานของชุมชนย้อนหลังนะครับและความเสียหายที่อาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับมีใครมีข้อสงสัยอย่างอื่นอีกไหมมีไหม อ่ะโอเคครับนักเรียนเก่งมากมีเพื่อนบอกมาว่าสามารถวิเคราะห์ความเสี่ยงภัยนะครับให้ชุมชนทราบนะครับหากเกิดขึ้นอีกเนี่ยจะมีชุมชนใดที่มีการเสี่ยงภัยนะต่อไม่ว่าจะเป็นทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับเดี๋ยวให้เวลาคิดอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับนักเรียนเมื่อกี้ได้ยินเพื่อนตอบเนาะเก่งมากเลยนะครับเพื่อนบอกว่าสามารถสำรวจนะครับความสำคัญเนาะในการช่วยเหลือนะครับขนย้ายอพยพเนาะเช่นเด็กคนชรานะครับคนพิการสตรีมีครรภ์นะครับที่จะได้รับโอกาสก่อนเป็นอันดับแรกๆนะครับ อ่ะต่อมานะครับเป็นตัวอย่างเนาะของแบบสำรวจนะครับเพื่อประเมินความเสี่ยงภัยในชุมชนนะครับส่วนสำคัญเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับเกี่ยวกับประวัติการเกิดภัยในชุมชนนะครับแต่ละปีเนี่ยจะทำให้เห็นนะครับภัยที่เคยเกิดขึ้นนะครับสิ่งใดเนี่ยเป็นลางบอกเหตุบ้างนะครับเพื่อรับมือพื้นที่ ได้รับนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อนำมาวิเคราะห์นะครับว่าในปีนี้เนี่ยนะครับควรจะวางแผนนะเพื่อรับมือภัยธรรมชาติอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เกิดนะครับภัยธรรมชาติเนาะหรืออาจจะเกิดความเสียหายน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับจากกิจกรรมเมื่อกี้เนาะก็จะให้นักเรียนนะครับได้ลองวิเคราะห์นะครับความเสี่ยงนะครับเพื่อให้ชุมชนทราบนะครับเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นเพื่อนกันเนาะให้เวลาคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับนักเรียนหลังจากที่เพื่อนๆได้วิเคราะห์มาแล้วนะครับอันที่หนึ่งเพื่อนบอกว่านะครับพื้นที่ชุมชนนะครับอาจจะเป็นริมแม่น้ำกระบี่นะครับเป็นชุมชนหนาแน่นเนาะมีบ้านเรือนตลอดชายฝั่งนะครับเป็นพื้นที่ของท่าเรือโดยสารเนาะเป็นแหล่งทำการเพาะเลี้ยงปลานะครับส่งผลให้ช่วงที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับสร้างความเสียหายนะครับแก่บ้านเรือนอย่างรุนแรงนะครับและน้ำเนี่ยก็กัดเซาะชายฝั่งนะครับโดยนะครับเพื่อนเสนอวิธีการแก้ปัญหาคือนะครับเสนอการสร้างเขื่อนคอนกรีตนะครับให้กระแสน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับกัดกัดเซาะชายฝั่งเนาะ อ่ะอันนี้ก็คือความเสี่ยงแบบที่หนึ่งในชุมชนนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองนะครับเพื่อนบอกว่าเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับเป็นพื้นที่ที่ได้รับนะครับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมที่นานะครับสร้างความเสียหายให้กับนาข้าวนะครับจึงเสนอนะครับโครงการสร้างคันดินถมที่สันเขื่อนนะครับผลที่ตามมานะครับเมื่อเกิดน้ำท่วมเนี่ยไม่สามารถระบายน้ำออกไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนบอกบอกว่านะครับสามารถจัดทำแผนที่เสี่ยงภัยนะครับนัดมีการจุดรวมพลนะครับประเมินความสามารถนะครับนำทรัพยากรมาเตรียมการไว้นะครับรวบรวมข้อมูลแผนที่เสี่ยงภัยนะครับและก็แผนที่ปลอดภัยนะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่วิเคราะห์มาแล้วนะครับก็มีการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาดังนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการเตรียมความพร้อมรูปแบบที่สามกันนะครับก็นักเรียนคิดว่านะครับการจัดตั้งนะครับอาสาสมัครในชุมชนฝ่ายต่างๆนะครับและแบ่งหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยสามารถจัดได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้เวลาเราคิดนะครับสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคครับเก่งมากเมื่อกี้คุณครูได้ยินเพื่อนตอบมานะครับก็ฝ่ายที่หนึ่งเลยได้แก่ฝ่ายเฝ้าระวังนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนภัยเนาะดูว่ามันจะเกิดภัยพิบัติเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนกันเนาะ ฝ่ายที่สองเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเพื่อนบอกว่าอะไรเนาะ เพื่อนบอกว่าเป็นฝ่ายบรรเทาทุกข์นะครับและก็ช่วยฟื้นฟูบูรณะนะครับสิ่งที่เสียหายนะครับจากภัยธรรมชาตินั้นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝ่ายที่สามกันนะครับ เพื่อนบอกว่าเป็นฝ่ายจัดการนะครับในภาวะฉุกเฉินเนาะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับฝ่ายนี้ก็จะเป็นการลงมือนะครับเข้าไปจัดการนะครับเมื่อเกิดภาวะขึ้นเนาะและก็สุดท้ายนะครับเพื่อนบอกว่านะครับ เป็นการจัดหาสถานที่ในชุมชนนะครับเพื่อเป็นศูนย์เนาะป้องกันนะครับและบรรเทาสาธารณภัยของชุมชนนะครับในกรณีที่ที่นะครับชุมชนเกิดภัยพิบัติขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคครับ และรูปแบบที่สี่นะครับเขาบอกว่าได้แก่การฝึกซ้อมแผนป้องกันนะครับและบรรเทาสาธารณภัยนะครับของชุมชนโดยการจำลองสถานการณ์นะครับแล้วฝึกซ้อมเสมือนเกิดเหตุการณ์สาธารณภัยขึ้นจริงนะครับและสุดท้ายรูปแบบสุดท้ายนะครับเขาบอกว่ามีการประสานขอความร่วมมือนะครับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสนับสนุนนะครับงบประมาณในการจัดให้มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับและก็ช่วยบรรเทาสาธารณภัยนั่นเองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการวางแผนเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติกันนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะได้ศึกษาเรื่องนี้นะครับครูอาร์ตก็จะมีคำถามสั้นๆให้นักเรียนตอบก่อนแล้วกันนะครับคำถามข้อที่หนึ่งเลยนะครับนักเรียนเนี่ยมีแนวทางนะครับในการวางแผนเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวให้เวลาคิดสักแป๊บหนึ่ง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะโอเคเก่งมากเลยครับก็เมื่อกี้เห็นเพื่อนๆตอบมานะครับก็คือมีการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนนะครับเพื่อป้องกันภัยธรรมชาตินั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูอาร์ตนะครับจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับให้พวกเราเนี่ยร่วมกันนะครับวิเคราะห์แนวทางการวางแผนนะครับเพื่อป้องกันภัยธรรมชาตินะครับโดยโดยให้เราเนี่ยสรุปเป็นแผนภาพความคิดนะครับตามลำดับขั้นตอนนะครับเดี๋ยวให้เวลาเราทำกิจกรรมซักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับนักเรียนหลังจากที่นะครับเมื่อกี้เราได้ร่วมกันวิเคราะห์ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยนะแผ่นดินไหวและก็สึนามินะครับเดี๋ยวครูอาร์ตจะยกตัวอย่างของเพื่อนๆมาให้ดูนะว่าเพื่อนๆนี่มีแนวทางในการวางแผนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูของเพื่อนคนที่หนึ่งเลยนะครับ เพื่อนบอกว่าเป็นแนวทางในการวางแผนนะครับเพื่อป้องกันตัวอุทกภัยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเพื่อนมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะเพื่อนบอกว่าคาดคะเนนะครับระดับน้ำที่อาจจะท่วมนะครับจากสถิตินะครับย้อนหลังในรอบหลายปี เนาะ สองนะครับ เพื่อนบอกว่ามีการแจ้งประกาศนะครับคำเตือนหรือกระจายข่าวพยากรณ์อากาศในชุมชนนะครับอุทกภัยเนี่ยก็จะดูจากพวกอากาศเกี่ยวกับน่าจะมีฝนตกนะครับหรือว่าฝนตกหนักพวกนี้นะครับ สามนะครับเมื่อทราบข่าวว่าอาจเกิดอุทกภัยนะครับก็ให้รีบเคลื่อนย้ายนะครับสิ่งของนะครับภายในบ้านนะครับโดยเร็วเนาะ สี่นะครับทำคันดินนะครับหรือกระสอบทรายนะครับเพื่อเสริมคันกั้นน้ำนะครับไม่ให้น้ำไหลเข้ามาในบ้านเรานั่นเองนะครับหรือในชุมชนเนาะ ห้านะครับเพื่อนบอกว่าเตรียมเรือไว้นะครับเพื่อเป็นพาหนะนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์นะครับอุทกภัยขึ้นเนาะรถยนต์เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเตรียมเรือไว้เนี่ยถือว่าเป็นวิธีการที่ดีนะครับ และก็หกนะครับสุดท้ายเป็นการเตรียมน้ำดื่มนะครับและก็อาหารแห้งไว้นะครับในกรณีที่ฉุกเฉินเนาะไม่สามารถไปหาน้ำดื่มที่สะอาดนะครับหรือว่าอาหารไว้บริโภคได้นะครับเราก็จะมีการเตรียมในส่วนนี้ไว้นะครับก็เก่งมากเลยครับในการนำเสนอแนวทางของเพื่อนนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับภัยธรรมชาติอันต่อไปกันดีกว่านะครับ ภัยธรรมชาติที่สองนะครับเพื่อนก็แนะนำนะครับแนวทางการวางแผนนะครับเพื่อป้องกันเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเพื่อนมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะเพื่อนบอกว่ามีการควบคุมการก่อสร้างนะครับและคุณภาพของวัสดุการก่อสร้างอาคารต่างๆนะครับเพื่อให้อาคารต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าแข็งแรงนะครับทนทานเนาะไม่พังง่ายนะครับเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับ สองนะครับได้แก่ตรวจสอบนะครับความแข็งแรงของอาคารบ้านเรือนนะครับภายในชุมชน สามนะเพื่อนบอกว่านะครับจัดวางสิ่งของเครื่องใช้นะครับในบ้านให้ปลอดภัยนะครับบางอย่างเนี่ยเวลาเกิดแผ่นดินไหวขึ้นเนาะมันอาจจะหล่นทับนะครับหรือว่าหล่นใส่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับอาจจะบาดเจ็บได้เนาะ สี่นะครับได้แก่มีแผนปฏิบัติการต่อวิกฤตการณ์นะครับเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะครับรุนแรงนะครับแผ่นดินไหวก็จะมีด้วยกันหลายรูปแบบนะครับรูปแบบที่รุนแรงเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีแผนการนะครับเฉพาะหน้าเนาะเพื่อป้องกันนะครับให้ดีที่สุด ห้านะครับได้แก่เตรียมซ้อมนะครับประชาชนในการเผชิญหน้าเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีการรับมือกับแผ่นดินไหวข้อที่หกนะครับเพื่อนบอกว่าจัดเตรียมน้ำดื่มนะครับนกหวีดไว้ที่บ้านนะครับในกรณีที่แผ่นดินไหวนะครับนักเรียนเมื่ออาคารมันถล่มนะครับบางทีเราอาจจะติดอยู่ในนั้นเนาะจำเป็นต้องเตรียมนกหวีดไว้นะครับเพื่อเป่าขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับและข้อสุดท้ายเพื่อนบอกว่ามีการติดตั้งระบบเตือนนะครับอัคคีภัยและเครื่องดับเพลิงไว้ทุกครั้งนะครับเนื่องอ่ะเนื่องจากนะครับเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอาจจะเกิดเพลิงไหม้ร่วมด้วยนะครับก็เก่งมากเลยนะครับแนวทางในการวางแผนของเพื่อนเกี่ยวกับการป้องกันแผ่นดินไหวนะครับ โดยนะครับครูอาร์ตขอถามเลยนะครับนักเรียนทราบไหมว่าวิธีการดับเพลิงที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นอย่างไรและมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวครูอาร์ตให้เวลานักเรียนคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะบางคนก็อาจจะทราบแล้วนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบเนาะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะครับว่าสี่วิธีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับวิธีที่หนึ่งเลยนะครับได้แก่การดึงนั่นเองนะครับก็คือดึงสลักออกมานะครับเพื่อนะครับเหมือนเป็นการเริ่มต้นนะครับสามารถเริ่มต้นฉีดได้นะครับวิธีการที่สองเป็นการปลดนะครับก็คือปลดสายฉีดออกมานะครับเพื่อพร้อมที่จะฉีดนะครับสามคือการกดนะครับก็คือกดตัวที่บีบนั่นแหละนะครับเพื่อให้สารเคมีด้านในนะครับของถังดับเพลิงเนี่ยออกมาและวิธีสุดท้ายนะครับได้แก่การส่ายนะครับก็คือส่ายหัวนะครับของถังดับเพลิงนะครับเพื่อพ่นใส่ตรงบริเวณที่เกิดเพลิงไหม้หรืออัคคีภัยนั่นเองนะครับและเดี๋ยวเรามาดูนะครับแนวทางสุดท้ายในการป้องกันนะครับภัยธรรมชาติกันนะครับ เพื่อนนะครับแนะนำเกี่ยวกับแนวทางในการวางแผนเพื่อป้องกันสึนามินะครับวิธีที่หนึ่งเลยเพื่อนยกตัวอย่างมาเป็นศึกษาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับอันตรายที่มาจากสึนามิไว้ล่วงหน้านะครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะว่าสึนามิเนี่ยมันอันตรายแค่ไหนนะครับก็ให้เราลองศึกษาในส่วนนี้นะครับเพื่อจะได้สามารถเข้าใจมันและสามารถป้องกันได้นะครับสองคือมีการเตรียมความพร้อมนะครับล่วงหน้าหากชุมชนเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูเนาะว่าพื้นที่ที่มีความเสี่ยงคือพื้นที่แบบไหนนะครับสามคือมีการพัฒนาแผนการนะครับเอาตัวรอดนะครับเมื่อเกิดสึนามิขึ้นจริงนะครับ และสุดท้ายนะเพื่อนบอกว่าวางแผนการช่วยเหลือนะครับหลังเกิดสึนามิไว้ล่วงหน้านะครับก็คือมีแผนสำรองเนาะเมื่อเกิดสึนามิแล้วจะมีวิธีการช่วยเหลือยังไงบ้างนะครับที่จะเข้าพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนเก่งมากเลยนะครับที่แนะนำแนวทางการป้องกันนะครับและก็วางแผนนะครับป้องกันสึนามินั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวครูอาร์ตจะมีคำถามนะครับเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนตอบนะครับก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ คำถามคือชุมชนนะครับนักเรียนในลักษณะใดนะครับที่เสี่ยงต่อการเกิดสึนามิมากที่สุดนะครับเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะโอเคครับนักเรียนเก่งมากครับหลายๆคนก็บอกว่าเป็นพื้นที่นะครับที่มีการติดชายฝั่งนะครับหรือเป็นพื้นที่ที่ติดทะเลนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีป้ายเตือนนะครับว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับในการเกิดคลื่นยักษ์เนาะหรือว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยให้รีบหนีห่างจากตัวพื้นที่ชายฝั่งนะครับหรือให้ขึ้นไปบริเวณที่สูงนะครับเนื่องอาจอาจจะเกิดสึนามิได้นะครับ สรุปเลยนะครับนักเรียนในวันนี้นะภัยธรรมชาติเนาะมันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาตินะครับและมันก็จะส่งผลเนาะต่อกระทบต่อชีวิตนะครับทรัพย์สินนะครับและก็จิตใจนะครับจึงควรรู้จักนะครับวิธีการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนนะครับเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติที่ถูกต้องนะครับและเหมาะสมกับชุมชนนั้นๆนะครับที่นักเรียนอยู่อาศัยนั่นเองนะครับเดี๋ยวครูอาจจะมีกิจกรรมเล็กน้อยนะครับให้นักเรียนปฏิบัติเนาะเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะครับตามความเหมาะสมเนาะและให้จำลองนะครับสถานการณ์การป้องกันภัยธรรมชาตินะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวให้เวลาเราได้ปฏิบัติกิจกรรมสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับนักเรียนหลังจากที่เมื่อกี้เราได้มีการไปแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็คิดจำลองสถานการณ์มาแล้วนะครับก็จากการที่เราได้ร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมนะครับการสร้างเสริมความปลอดภัยเพื่อป้องกันภัยธรรมชาตินะครับส่งผลให้คนในชุมชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับปราศจากการเจ็บป่วยนะครับและได้รับอันตรายต่างๆนะครับมีสวัสดิภาพในการดำรงชีวิตนะครับเป็นเป็นชุมชนนะครับที่ปลอดภัยนะครับและเข้มแข็งเนาะเป็นที่สนใจนะครับของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์จำลองกันเลยเดี๋ยวครูอาจจะให้ตัวแทนของพวกเราแล้วกันนะครับมาเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์จำลองที่เขาได้ไปคิดมาแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนเลือกมาสักหนึ่งสถานการณ์แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคครับนักเรียนเพื่อนก็เลือกเป็นการเกิดอุทกภัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสถานการณ์ของเพื่อนเนี่ยมีสถานการณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับ โอเคครับนักเรียนเพื่อนก็บอกว่านะครับสถานการณ์ของเพื่อนนะครับคือมีการนะครับประกาศจากเสียงตามสายในชุมชนนะครับและติดตามพยากรณ์อากาศนะครับพบว่ามีน้ำท่วมในชุมชนนะครับดังเช่นทุกปีนะครับจึงวางแผนให้มีการขนของขึ้นที่สูงนะครับสำรวจไฟฟ้าไม่ให้มีการรั่วไหลนะครับจัดเตรียมอาหารน้ำดื่มอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับและร่วมกันนำกระสอบทรายมากั้นไม่ให้น้ำไหลแรงนะครับตั้งจุดรวมพลนะครับในชุมชนที่ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการวางแผนนะครับเพื่อความปลอดภัยจากภัยธรรมชาติกันนะครับว่ามีผลดีอย่างไรบ้างนะครับต่อทั้งตัวนักเรียนนะครับหรือเพื่อนเนาะและก็ชุมชนนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนตอบสักแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคครับนักเรียนเมื่อกี้เพื่อนก็บอกมาแล้วเนาะว่าช่วยให้นะปลอดภัยจากภัยธรรมชาตินะครับไม่เกิดอาการบาดเจ็บนะครับชุมชนเกิดความเสียหายน้อยที่สุดนะครับลดความสูญเสียสมาชิกในชุมชนนะครับป้องกันทั้งความเสียหายเนาะจากชีวิตและทรัพย์สินนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับครูอาร์ตเนี่ยจะให้นักเรียนนะครับคิดค้นรูปแบบนะครับการวางแผนเพื่อป้องกันภัยธรรมชาตินะครับที่เหมาะสมกับชุมชนนะครับของนักเรียนเนาะแล้วนำมาจัดทำรูปเล่มนะครับเพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยได้นำความรู้นะครับและวิธีการปฏิบัติไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะครับจากการที่เรานะครับเรียนร่วมกันในวันนี้นะครับนักเรียนมีเรื่องใดสงสัยนะครับก็สามารถนะครับสอบถามคุณครูผู้สอนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูอาร์ตก็หวังว่าครับนักเรียนจะได้รับความรู้ในการป้องกันภัยธรรมชาติในชุมชนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ